กราบทักทายสบายดีเด้อพี่น้องกราบสบายดี เอฟ ซี ทุกท่าน เขาสวนเก็บผักพี่น้องให้ทำแม่ กับทำแม่ ลาอาบน้ำละ อาบน้ำ สิเก็บผักไปซอยงาน ขึ้นเฮือนใหม่พี่น้องขึ้นบ้านใหม่ ร้านทรายเพิ่น
สบายดีเด้อพี่น้อง
ไปซื้อ ขายบ่
ดีสบายดี
เขาให้เงินก็เอาซอย <laughs> ก็หอยก็ซอย
เขาให้เงินก็สิเอาเขาบ่ให้ก็เลยสิบ่ได้ <laughs> ครับสบายดีเด้อ ลูกหลานให้พอได้ใช้
อันนี้บ่ผักบัวค่ะกุดบ่เลย
เด้จงเมียไหนอัน แม่แม่ค่อย
อ๋อ
มันสั่งงานดองมัน อันนี้ไปซอยร้านทราย
อันนั้นผักบัวเลยบ่แม่
อันนั้นพักบัวเลย อันนี้หอมป้อ
ก็คือว่าเอาดอกมันออก
ที่สิฮักไปแกงใส่หยังบ่มีแนวใส่ หอมหมูทองกับแม่หมูทองซื้อซอยไปแล้วบุญนาข้องไผ่ บัดนี้สิเก็บไปซอยร้านทราย ถ้าร้านให้เงินก็สิเอาบ่ได้ซอยซื่อๆได้พี่น้อง
<laughs>
<laughs> พอได้ใช้
เพิ่นไปทำงานอยู่ไทยพี่น้องมาขึ้นบ้านใหม่
มันสิบาทใหม่เมื่ออื่น
มื้ออื่นขึ้นบ้านใหม่เพิ่น
ไปขายผักขายหญ้า เก็บไปซอยร้านทรายถ้าร้านทรายหาเงินก็เอาพอได้ใช้
ป้าพี่น้องอันนี้
ถ้าบ่ใหายก็ซอยเพิ่นซื่อ
บ่พอแล้วบ่
พ่อบ่
มันหลายเนาะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งบ้านใหม่ร้านทรายเพิ่นพี่น้องให้ทำแม่เอาผักไปให้เลย เตรียมงานกำลังเตรียมงาน
พ่อบ่นี่เนาะถ้าบ่พ่อจะสิถามใหม่
เพราะว่าแม่งัว
หึ งวดตัวหนึ่ง
เพิ่นล้มงัวตัวหนึ่ง
สิพ่ออยู่บ่คือจังใด
เอาอีกเลย เอาทางพี่ทางที่มันกำลังเริ่มจะเกะ มาก็ยังไม่ได้ไปไสพี่น้องเอ้ย เมียนเฮือน เมียนเฮือนมื้อนี้ก็ไปบักซองไปตลาดไปแต่ตลาดแล้วก็เล่น มาขาวสวน
โอ้ยแก่หมดเลย
บ้านเฮาพี่น้องปลูกไว้หลายกับบ่มีคนซื้อ
แม่น สิได้ยาปลูกแล้วล่ะบ้านนี่ ปลูกเมี่ยงกระเถาซื่อๆ
แม่จะเอามาหุงค่ะปลูกทางนั้นมัน
ไหน
ปลูกรอบไปรถ รอบตัวรอบเพื่อนนะ
ขางฮะ
ยามฝนมันอ่ะ
ขางข้างนั้นก็ไผ่นะบ่
แม่น
มันแล้วก็มีหัวถ้ามันมีหัวสิได้กินบ่หัว
ง้อเขาอะ
หัว
จะมีเงินเสียกำแพงให้ดอก
ยามมันติดโอ้ยเสียหม้อขี้หมูแล้ว
<laughs>
เอาเพื่อนให้มันรอดซะก่อน อย่าหม้อเอาคำผอคำแพง
แล้วถึงรางวัลที่หนึ่งเสียกำแพงให้
บ่ได้คำแพงกับพอได้ตะนางมาอ้อม ที่สีหาเกาะก็ยังดีเด้อ พอได้อ้อมสวน
บ่ให้ได้แต่อันแบบเสาปูนหั้นนะเฮ็ดเฮือนแล้วพุ่นแหละ
อยากเห็ดสวน
อนาคต
อยากเห็ดสวนทางนั้นอีก มันมีเงินซื้อตะนางยันได้เส้นน้ำเวียดอยู่ จะหาหกโคน เดือนหกมาแล้วก็สิเห็ดปลูกกกมิม่วงกกยัง
กุ้งม่วงที่ปลูกมาตอนนั้นตายเบิดวะ
เออตายหมดเลยนะ
เซ็ตอุดหลูดซื้อเบิดสองสามพัน
มันตายแล้วแบะ แบะกิน อันนี้เป็นผักบัวพี่น้องเอ้ยผักบัวก็สิเก็บไปให้เพิ่น ผักบัว
ล้างอยู่บ่ให้เขาไปล้างเองค่ะ
หน่อยล้างเองได้เว้ย ไปใส่ผู้เฒ่าก็บ่ได้เลย
ขายก็ได้เก็บล้างให้เขาข้างในยังไม่อยากพริกบ่นะ
บ่ ใช่ อันนั้นเบี้ยมะพริกอันนั้นเบี้ยมะเขือ
เออ
สิปลูก นี่เด้
ปลูกพอได้กินเนาะ
ปลูกพอได้กิน บ่ปลูกปลูกปลูกเมี่ยนเห็นไหม อันนี้ก็หอมป่อ สิบ่พอบ่สับนี่เนาะ
ไปเอาไปให้เขา ทักทายสบายดีเลยพี่น้อง มาบ้านปากแดงนะจ๊ะ <laughs> กำลังจะพักไปส่งพี่น้อง กำลังพักไปให้ ไหน
เหียดกันโทษมา สบายดีเด้อพี่น้องสิไปสอยลาน
ถ้าแม่เพิ่นเอาอัน
ไปสอยลานทรายถึงเฮ็ดใหม่มะ
เบิ้งห้าสิถือดอกถ้าบ่ห้าสิถือได้ มาแล้ว เอาพักพี่น้องแล้วก็หมอนเสื่อบ้านเฮาเนาะสิแบบ
บ่มีเงินซอยบอกร้านว่ะ
เอาสาดกับหมอนไปซอย
บ่ได้รับจ้างทำงานอยู่อะ
งานขึ้นบ้านใหม่ลานทรายเพิ่นเนาะ
ลูก
ลาละมาเด้อมาเด้อ ระวังรถนะลูกรถรถ ละ
เพื่อนไอ้มิก
ว่าผลมาเฮือนผลได้ผลมาอาบน้ำ
เอาแล้วน่ะนะ เออมา
ไปอาบให้ สบายดีป้าลุงนะไหมลูกสาว
สบายดี
ไอ้คิงอยู่เพื่อนยายา
เป็นได้จริงบ่
บ่ไปน้ำเอื้อยบ่ บ้านไม่ใหญ่เนาะ <laughs> ไม่ใหญ่ใต้ไม่ใหญ่ย่างเลย <laughs> อีทอม เพื่อนเพิ่นไปเฮ็ดงานอยู่ไทยได้พี่น้องอันนี้ ได้เฮือนคนละหลังรถคนละคันพี่น้องเพิ่นเบิดเลย เฮือนติดติดกันสามสี่หลัง
อันนี้ก็ไปเห็นเรื่องอยู่ไทยภาษาหมู
พอข้าหมูเพิ่น มาเปิดตู้บ่เนาะ ตอนนี้เพิ่นกำลังพากันขึ้นมาบ้านเมื่อวานนี่มาเจอกันพี่น้อง
มาเด้อพ่อแม่หมูทองไปเบิ่งเฮือนใหม่เด้อ
เบิ่งเฮือนงามเด้ออ้ายอ้าย
เฮือนเด้อ
โอ้แม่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  มันหิวเนี่ย พี่น้องเขาหิวมันพักมามันแล่นมากิน แล่นน้ำ ผู้พักเพิ่นคืองามแต่แม่
สองนาน
พักเพิ่นงามเนาะ
โอ้โหมาอีกแล้ว
งัวแล่นน้ำพี่น้อง ผูอีกหลังหนึ่งพี่น้อง อันนี้หลังใหม่กำลังเริ่มเห็ด
มันเห็นของเยอะเนาะ
ผูอีกหลังหนึ่งพี่น้องงามเนาะ สีเฮือนเพิ่นงามเนาะ
สั่งไม้กับสั่งที่ได้เห็นเพื่อนปวด
บ่ เห็ดเห็ดเฮือนครัวใหม่บ่
แม่น พูดแล้วก็เห็ดใหม่
เห็ดแบบใด
ใช่ไหม เขาเห็ดนะมันเป็นอะไรเขาเห็ดใหม่นะ
เห็ดสั้นถ้วยใหม่บ่ เออ นี่พี่น้องเฮือนหลังนี้เพิ่นสิเฮ็ดใหม่เพิ่นสิขึ้นใหม่ มื้ออื่น ญาติพี่น้องมาเต็มพี่น้อง โอ้ต่อหน้ามาไกลแท้ เด้พี่น้องเฮือนน้องชายเพิ่นเฮ็ดใหม่ ที่เพิ่นไปทำงานอยู่ไทยได้รถ ทำงานแล้วก็ซื้อรถเฮ็ดเฮือนแล้วก็ซื้อรถ
ปลาอยู่เฮือนได้เลยบ่
ย่างแต่ว่า
สิไปหยังไข่พี่นอนเขาขึ้นไว้เบิ้ล
เอาขึ้นแล้ว เดี๋ยวจะคล้องเฮือน จะคล้องเฮือนกะ ใช้เบิ่งส้มเฮือนดู
เนี่ยเอื้อนร้านทราย
ลูกลูกไส้หลายยายให้พี่น้อง
ความได้บ่นี่
ขวมแล้วเขาขวมเลยเฮือนลูกไส้หลายยายให้พี่น้อง
มีสามสีต่อไฟ
โอ้เห็นปาร์ตี้บ่
สีแดงสีหยังก็มี
เด้อมาขายคือเด้อ
ไว้นะไม่มี
บ่มีเงินซอยเด้อบ่ได้ไปทำงาน
โอ้ยยังดอกเลย
<laughs> เงินเขาหลายแหละ ว่ากันล้างไงละเฮ้ย
บ่ได้อันเด้อบ่ได้ไปบ่ได้ไปทำงาน ป้าอยู่เรือน
เด้ห้อง
ใช้ห้องนอนเธอหน่อย
นี่
ป้าเฒ่าเลย
เธอเอาสองห้องเลยปะ
หมื่นแปดสามอัน
ว่าเธอเอาสองห้องเลยปะ
นะ
เธอเอาสองห้องเลยปะ
เออนั่นแหละ
เออเธอเห็นสองห้องเลย
อืมมันห้องใหญ่
แม่นแหละเปิดดูหาไฟ
นี่
เออห้องน้ำรุลาพี่น้อง
เพื่อนใหม่ใส่หยาเต็มแล้ว
คำคูณคำคูณ
เฮงๆรวยๆเด้ อครับคุณเด้อ
คำคูณโน้นขึ้น
เงินใหม่ใส่หยาเต็มครับคุณน้องถึง
เห็นก็ดีใจน้ำน้องพี่น้อง
อืม
ประสบความสำเร็จ
แม่มาเห็นก็ดีใจ
ตอนนี้หมื่นแปดมาได้รวมกันสามอัน สามสี่อันเออมือเกือบสองหมื่น
ตู้เสื้อผ้า
คำพูดนึงถึงรวยๆเฮงๆกว่าเก่า
เฟอร์นิเจอร์
ไปหาจ้ะ
เอ้ยนี่บอกเฮ้ยประตู
เออกดดอกได้ เอ๊ะกันนี้ออกไปนี่ก็ได้
เออ
เสือปะ
งามเลยสีนี่แหละงามประตู
เห็นบ่ ตอนแรกเราก็มาใส่ประมาณเนี่ย
เออก็ใส่ประมาณนั้น
ผ้าม่านนะต้องให้สร้างมาติดเด้อ
เอามาที่ไหนเอง
เออ
สีกระเบื้องงามเลยเนาะ
งาม โอเคแล้วก็เบื้อง
มันมาขึ้นได้เถื่อแล้วเนี่ย
ถ้ากสิมาเห็นบ่
ตัวนี้ห้องน้อยตัวนี้
มือแรกได้เนี่ย
ห้องน้อยก็จะนอนอยู่กันนะ
นี่ห้อง ห้องลูกสาววะไว้ให้ลูก สองห้องนอนพี่น้อง
ตัวน้อย
อืม
เออ
อืม
ซ้ำกับห้องคิงค่ำ
อืม
พอดีแหละซ้ำเลย
อืม
ข้างในเป็นตีฝ้าธรรมดาพี่น้องข้างนอกเป็นตีฝ้าลุม เขาก็อยากได้แบบนี้แหละ
อืม จะได้กับไปหาเงิน
เอาขึ้นล่าเว้ย
เออมันจะมันเป็นอย่างแต่ก็บ่เวียนดอก
อ้าวถ้าก็ไซส์นะมาติดไว้
เด้อ
ว่าก็ใส่ประมาณมันเวียน
ไปเบิ่งดูผักหอมมันสิพออยู่บ่ถ้าบ่พอเราสิเก็บมาให้
บอ
ผักบัว
เอาสกอตไซส์นะมาติดไว้แล้วมันก็มันจะหมดละ
ผักเสริมผักเสริมมีแล้ว เก็บมาให้แต่บัวผักบัวมันเพาะได้
งามงามดีใจนำ
งามดีใจนะ
ดูลา
ดีใจนะลูกน้ำหลาน
ทำงานอยู่ไทยพี่น้อง
ก็ได้
เออประตู
เลื่อนข้างแท้
ก็ได้ก็ดีใจของเขา
ใช้รถนะ
พูดทางหลังพูด
ให้เบิ่งรถงามเลยไปซื้อรถใหม่ได้พี่น้อง
เมื่อไหร่
เมื่อแหละ
ลูกก็จะซื้อ เออซื้อแล้ว ก็เดี๋ยวไปฮอดใส่ยืน ประตูเขาสั่ง
ให้เพิ่นก็ออกใหม่มีแต่คันออกใหม่เลยเนาะ นี่บ่
พูดสีขาวพูด
อันนี้ของลุงเพิ่นพี่น้องมาฮักก็ออกพร้อมกัน มีแต่ไปทำงานอยู่ไทยเบิดพี่น้องรถสามคันสี่คัน อันนี้รถเพิ่นรถน้องชายพี่น้อง